ลงรถไปนะครับ
อืม
ผมก็ถือกล้องตามไป ในช่วงที่ คุณหยุดแผ่เมตตาผมก็คือผมมองขึ้นไปบนปราสาท พอดีผมเห็นก็แบบ เป็นรูปร่างของลักษณะของคนนั่นแหละเห็นเป็นคนเลยแหละ
อือฮึ
ชัดๆเลย ยืนอยู่ตรงปราสาทในชุดสีน้ำตาล คือมองต่างคนต่างมองเขามองลงมา ประมาณห้าสิบเมตรได้อยู่นะช่วงที่มันโพล้เพล้ด้วย
อ่า
แต่ว่ามันจะได้แสงสว่างจากตัวปราสาทแค่นั้นแหละที่ที่ยังพอมองเห็น
คือตอนนั้นน่ะตอนที่เราเดินน่ะคือช่วงที่สว่างที่สุดคือตัวปราสาท
ใช่ใช่คือรอบๆนอกมันมันเริ่มมันเริ่มเออมันเริ่มสลัวแล้วเริ่มสลัวแล้วจะจะมีตรงตรงที่ตัวปราสาทนะที่ที่สว่างที่สุด
มันมืดแล้วอ่ะอ่า อ่าฮะ
ก็คือมองขึ้นไป พอดีเขาก็มองลงมาพอดีอืมรู้สึกว่า ใส่ชุดสีน้ำตาลแล้วยืนแล้วมองลงมาแค่ช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีเดียวพอก้มปุ๊บที่แบบเมื่อคือไม่ให้ไม่ให้เท้าเตะหินน่ะ เงยหน้าขึ้นอ่ะเขาก็แบบเดินหลบออกไปด้านข้าง ผมก็ก้มมองอีกทีว่า <laughs> เพราะว่าหินมันเยอะเนาะพอเงยขึ้นไปอีกทีข้างเนี้ยคือคือไม่เห็นเขาแล้ว จากตัว ปราสาทที่จะ ไปให้พ้นกำแพงอ่ะ มันก็ต้องใช้เวลาสัก คืออย่างน้อยๆก็ต้องสี่ห้าเก้าละอ่ะ
อือฮึ
เออที่จะพ้นหรือว่าจะอ้อมไปทางไหนอ่ะอ่ะในในช่วงตรงปราสาทมันโล่งอ่ะ
ทีนี้พอเราขึ้นไปก็ไม่เจอใครสักคนนะ
เออ พอขึ้นไปแล้วก็ก็ไม่เจอใครสักคนในช่วงเวลาที่ผมก้มแป๊บเดียวเนี่ย
อือฮึ
ไม่น่าจะไม่น่าจะหายไปได้หรอกไม่น่าจะเกินสิบเก้าหรอก
คิดว่าทางขึ้นมีทางเดียวไหม
ทางขึ้น มันก็อาจจะมีแบบทางชาวบ้านใช้ทางอะไรเออแต่ว่าไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นชาวบ้านเพราะว่า
แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นชาวบ้านนะ มันมืดแล้วอะค่ะ
มันมันโพล้เพล้แล้ว อืม ถ้าชาวบ้านก็ไม่รู้จะจะจะขึ้นมาทำอะไรนะตอนนั้นอ่ะ แต่ผมแบบเหมือนเห็นหน้าแบบ เหมือนเห็นโครงหน้าอยู่แบบ หน้าตาแบบค่อนข้างที่จะแบบคมนะเออเป็นผู้ชาย คือทรงผมเนี่ยคือแบบเรียบร้อยอ่ะไม่ได้ตัดแบบในช่างสมัยนี้นะอ่ะ
น้อย ทีนี้พอขึ้นไปก็ไม่ไม่เจอใครก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยคิดว่าเป็นคนอยู่ดี
ใช่ก็ก็ยังคิดว่าเป็นคนอยู่นะแต่พอลงมาพระท่านก็เดินมาว่า
อืม
ที่ท่านมาดูเนี่ยก็คือว่าคือมันไม่มีใครเออท่านคงคงจะได้ยินเสียงของเรานั่นแหละท่านก็บอกว่าเออ
อ่า
คือ <coughs> เนี่ยในในบริเวณนี้ก็คงจะมีดวงจิตเยอะ ท่านว่ามีทั้งนางรำ มีทั้งตาแดงๆแล้วก็ พราหมณ์ แต่ชุดนี่ผมเห็นชัดมากนะเป็นสีน้ำตาลเป็นคล้ายๆแบบ เหมือนผู้ชายแขกอ่ะ
อือฮึ
ชุดแบบ เป็นเสื้อแล้วแบบชายยาวๆนั่นน่ะ แต่ว่าทรงเสื้อข้างบนน่ะจะเหมือน แต่ส่วนที่ชายข้างล่างเนี่ยจะจะไม่เห็นเพราะว่า ระยะองศาที่มองขึ้นไปน่ะมันจะเห็นแค่ระดับจากเอวขึ้นไป ก็ประมาณทั่วๆไปก็ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลในสถานที่คือก็จะมีทุกที่นั่นแหละ
ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอด้วยตัวเอง
ก็ยังคุยกับคุณอยู่ว่าเออผมก็อยากเห็นนะ
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ได้อยากเห็นแบบ เออ
แล้วคุณก็ได้เห็นแล้ว
เออสยดสยองหรือว่า
อืม
แบบน่ากลัวนะมันคงจะคงจะรับไม่ได้เพราะว่าจิตใจเราไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น อืม
โอเควันนี้คุณได้สิ่งนั้นแล้วค่ะวันนี้คุณเห็นแล้ว
<laughs> แต่เราก็ไม่คิดว่าเออเออแต่แต่แบบนี้ผมรับได้ผมได้อยู่ผมได้อยู่แบบนี้พอได้อยู่
แต่เราก็ได้ช่วยดวงจิตแล้ว
ครับแต่แต่ในแต่ในใจความโดยเนื้อแท้ก็คือ เราจะไปช่วยดวงจิตนั่นแหละ
ครับ
โอเคก็ประมาณเรื่องราวก็มีประมาณนี้ครับ
ขอบคุณเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราคงได้มาที่ปราสาทเขาโล้นอีกเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราตั้งใจว่า
เราจะทำผ้าป่ามา
เพราะว่าที่นี่มีพระท่านจำวัดแค่สองรูป ก็คือท่านเจ้าอาวาสแล้วก็
ครับ พาลูกวัดท่านเพิ่งบวชได้หนึ่งหนึ่งพรรษา
ค่ะ มีเรื่องเล่าว่าไม่มีรูปไหนจำพรรษาได้เลย อยู่ได้แค่คืนสองคืน
คือ ครับคือมาขอจำวัดด้วยหรือว่าจะจำพรรษาด้วยก็อยู่ได้เต็มที่ไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็ยังมีพระที่ท่านมรณภาพอยู่ข้าง
อ่า องค์ไหน
ภูเขา แล้วก็แบบ จนเนื้อแห้งไปเลยนะ
อ๋อ
ถึงมาเจอถึงมาเจอ สังขารของท่านอันนี้คือพระคุณเจ้าท่านเล่าให้ฟังนะอันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ว่า เพราะอะไรท่านถึงมรณภาพครับลอง
เรื่องราวที่เราได้พบเจอในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับ ความลึกลับที่ปราสาทเขาโล้น ซึ่งเราไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสมาเนาะ แล้วก็นอกจากสิ่งที่คุณวิทยาเจอ ก็ยังมี สัมผัสนะคะจาก ดวงจิตของนางรำที่มา มาเล่าเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งให้เราฟัง ตอนนี้คุณโยก็ฟังทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บันทึกเอาไว้ใน memory หมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่เล่าให้ฟัง แล้วก็เราได้ ช่วยแผ่เมตตาให้ท่านแล้ว
ขอบคุณที่เราได้แบบ
ได้ฟัง
คือเราก็แบบคนรุ่นปัจจุบันอ่ะมันก็ไม่ได้ทันสมัยนู้นแล้วแต่ว่าก็ ที่สิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังมันก็ถือว่าเป็นวิทยาทานถือว่าเป็นความรู้สำหรับลูกหลานต่อไป ว่าในสมัยเก่าก่อนน่ะ เขาใช้ชีวิตกันยังไงเขามีพิธีกรรมยังไงเขาทำเพื่ออะไรแบบเนี้ย
จริงๆ ถ้าถ้าถ้าเรื่องเรื่องราวที่เราฟังในวันนี้
อืม
หลายๆคนก็คงคิดว่า อืม
มันอาจจะใช่มันอาจจะเหลือเชื่อมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
จะเชื่อได้ไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็ ก็คิดว่าเป็นเรื่องเล่าดีๆที่ได้ฟังมาก็ได้ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องเชื่อก็ได้ เพราะว่า
ถือว่าได้ได้เออได้ได้ฟังได้ฟังเรื่องราวที่แบบอืม
เพราะว่าไม่ได้เจอด้วยตัวเองเนาะแต่เราเจอด้วยตัวเองแล้วเรา แล้วเราก็รับรู้รู้ได้จริง
จาก อืม
เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่ไม่ต้องเชื่อเรานะคะ เพราะว่าเราก็จะเล่าให้ฟัง จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็น
ครับ
วิจารณญาณของทุกๆคนค่ะ แต่ว่า พอพอพอเราฟังเรื่องราวมา มันก็เจอมันก็เห็นภาพ ในความเป็นแบบวิถีชีวิต การประกอบพิธีกรรม
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็สงสัยมานานแล้วว่า มีใครอยู่ในเหตุการณ์ของการทำพิธีกรรมต่างๆ แล้วก็ทำเพื่ออะไร
ใช่
แล้ววันนี้เราก็ได้ฟังเรื่องราวเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า
อ่า
เอ่อท่านมาเล่าแล้ว เราชัดเจนในระดับหนึ่งอ่ะ อาจจะมีข้อสงสัยอีกมากมาย แต่ก็ เป็นคนที่ไม่ค่อยถามอะไรมาก แต่ว่าก็จับใจความได้ ประมาณหนึ่งแล้ว โอเคค่ะ
ครับ
ถ้าเราตัดสินใจเล่าเดี๋ยวเราเล่าเล่าต่อแล้วนะ
<laughs> ครับครับ
โอเคค่ะ